สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ วันนี้เราจะมาห่อ ห่ออะไรดีคะ วันนี้เราจะมาห่อกล้วยกวนนะคะ กล้วยค่ะกล้วย วันนี้เราเลือกกล้วยเล็บมือนางมากวนนะคะ คุณผู้ชม ดูนะคะ ดูเล็บมือนางก่อน กล้วยที่เรากวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ สีออกจะคล้ำๆหน่อยนะคะ กล้วยเล็บมือนางนี้ก็จะเนื้อละเอียดค่ะ เนียนค่ะ ความหอมนะคะ ก็หอมนะคะ เอ่อ ระหว่างกล้วยค่ะ กล้วย กล้วยน้ำว้า กล้วยเล็บมือนาง กล้วยหักมุก และก็กล้วยหอมนะคะ เรากวนมาหมดแล้วนะคะ สีกล้วยเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมไปเลือกดูได้นะคะ ว่าวิธีการกวนเขากวนยังไงนะคะ ตอนนี้วันนี้เป็นกล้วยเล็บมือนางนะคะ ลูกของกล้วยแต่ละที่เอ่ยมานะคะ ก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนางนี่ก็จะเรียวเล็กนะคะ แล้วก็กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมก็จะยาวนะคะ เนื้อกล้วยหอมก็จะเนียนนะคะ เวลากวนแล้วนะคะ แล้วก็จะหอมแบบทางกล้วยหอม รูปแบบของกล้วยแต่ละชนิดนี้นะคะ ก็แตกต่างกันออกไป เนื้อก็แตกต่างกันนะคะ คุณผู้ชมลองสังเกตนะคะ ส่วนเนื้อของเล็บมือนางนะคะ ก็จะเนียน เนียนไปทางเหมือนคล้ายๆกล้วยหอมค่ะนะคะ แต่จะแตกต่างกันตรงความหอม กล้วยเล็บมือนางก็จะหอมเป็นแบบเล็บมือนางนะคะ ความหอมนะคะ กล้วยน้ำว้าก็หอมแบบหนึ่ง กล้วยกล้วยหอม กล้วยหักมุก แล้วก็กล้วย เอาสีกล้วย กล้วยเล็บมือนางนะคะ หอม ความหอมจะแตกต่างกันนะคะ มีรูปแบบนะคะ รูปแบบ รูปแบบก็คือขนาดของลูกกล้วย ความหอมนะคะ แล้วก็เนื้อค่ะ เนื้อของกล้วยแต่ละชนิดนะคะ แตกต่างกันนะคะ คุณผู้ชมลองสังเกตนะ เวลาเรากินกล้วยอะค่ะ นะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง <laughs> ไม่กวนแล้ว ลักษณะของการกวนกล้วยนี่ก็จะมีสูตรอยู่ว่ามีน้ำตาลมีกะทินะคะ แล้วก็มีอะไรคะ มีน้ำตาลกะทิและก็กล้วยนะคะ มีสามอย่างนะคะ เอามากวนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หอมค่ะ เดี๋ยวสูตรจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ อันนี้ก็พูดเรื่องความแตกต่างของกล้วยมานะคะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการห่อค่ะ สนใจการกวนก็เข้าไปดูได้นะคะ กล้วยทั้งสี่แบบนะคะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการห่อ ในวันนี้เราจะห่อเป็นห่อละหนึ่งคำนะคะ ห่อเล็กๆนะคะ แล้วเราจะเลือกใบตองอะไรนะคะ อ่ะ แนะนำใบตองค่ะ เลือกใบตองสดมานะคะ วันนี้เราจะห่อด้วยใบตองสดนะคะ แล้วก็ก็จะมีห่อด้วยใบตองแห้งบ้างนะคะ แต่วันนี้เราก็ไม่เลือกค่ะ แต่เราจะเลือกมาห่อให้ดูคือเลือก ใบใบใบตองสด ตอนนี้ความแตกต่างระหว่างใบตองสดกับใบตองแห้งนะคะ ใบตองแห้งเวลาเราทำแล้วจะมีอะไรคะ กลิ่นหอมของใบตองแห้ง ส่วนใบตองสดมันก็หอมนะคะ ก็หอมแบบใบตองสดนะคะ คุณผู้ชมดูความแตกต่างระหว่างสดกับแห้งนะคะ ตอนนี้เวลาความคงทนนะคะ คงทน คงความคงทนเนี่ย ความสวยรูปแบบความสวยก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะเหมือนกัน แต่ว่าแห้งเวลามองไปแล้วนี่ก็จะแห้งเป็นสีน้ำตาลนะคะ ส่วนสดมองไปแล้วก็จะเป็นสีเขียวสดชื่นหน่อย แต่ความคงทนใบตองแห้งจะไว้คงทนไม่เหี่ยวนะคะ เวลาห่อแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นใบตองสดเนี่ย เวลาห่อแล้วเอาไว้นานหรือข้ามวันเนี่ย ใบตองก็จะเป็นธรรมชาติของเขาก็จะเหี่ยวไปตาม นะคะ รูปทรงจะเหี่ยวไปตาม แต่นี้ข้อดีก็คือว่าการทำใบตองสดนะคะ ทำแล้วจะต้องไปไปเสิร์ฟเลยหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร ไปวางรับแขกเลยนะคะ ถึงจะสวย แต่แต่ถ้าเอาไว้ค้างคืนจะไม่ค่อยสวยค่ะ ไม่เหมือนใบตองแห้งนะคะ ใบตองแห้งเอาไว้สองวันเขาก็จะอยู่อย่างนั้นนะคะ ความสดกับความแห้งมันก็แตกต่างกันเนี้ย แต่ว่ามันเป็นเป็นการวิธีถนอมใบตองอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้พูดถึงความแตกต่างระหว่างใบตองแห้งกับใบตองสดนะคะ คุณผู้ชมลองสังเกตนะคะ สนใจนะคะใบตองแห้งก็เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์นี่แหละค่ะทำไว้ มีแฟนมีแฟนคลับเราสนใจการทำใบตองแห้งมากนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ หาดูยากนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะห่อนะคะ เราจะห่อละหนึ่งคำนะคะ แล้วก็ตักกล้วยมาค่ะ ให้พอดีคำนะคะ แล้วก็วางไว้ตรงกลาง ขนาดของใบตองเราก็ตัดตามความต้องการของเรานะคะคุณผู้ชม เราต้องการแค่นี้เราก็ตัดประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะประกบค่ะ เราห่อห่อให้ดูหลายเทปแล้วนะคะ คุณผู้ชมลองห่อดูกันบ้างนะคะ ประกบระหว่างในตัวกับนอกตัวนะเข้ามาเป็นนับเป็นหนึ่งค่ะ ชี้กระโป้งกดไว้ให้พอดีขนมนับเป็นสอง เอาเข้ามานับเป็นสาม ข้างขวาทำเหมือนกันนะคะ เราจะไม่นับ สี่ เอามาประจบกันโยงไว้นะคะ ห้ากลัดด้วยไม่กลัดที่เราเตรียมไว้ ค่ะ ก็จะได้ออกมารูปแบบนี้ น่ารักไหมคะ น่ารักนะคะ ห่อละหนึ่งคำ เป็นของฝันของฝาก ไว้รับแขกค่ะ <laughs> เวลาที่บ้านมีงานนะคะ เราก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ ไปรับแขก นะคะ อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะดูห่อให้ดูสักห้าห่อนะคะ ถ้าห่อต่อไปนะคะ เราก็ตักอันนี้มา เราจะปั้นเอาไว้ก่อนก็ได้ สุดแท้แต่ความถนัดนะคะ ปั้นให้เป็นลูกกลม จะได้แบบง่ายนะคะ ง่ายต่อการห่อ อ่ะนะคะ อ่ะดูใหม่นะคะ ประกบเข้ามานะคะ ในตัวกับนอกตัวนะคะ สื่อความหมายนะคะ ชี้กับโป้งกดไว้ให้พอดีขนมแล้วตบเข้ามาเป็นสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ข้างขวาทำเช่นเดียวกันไม่นับ สี่ เอามาประจบกันโยงเอาไว้เพื่อให้ห่อของเราสวย ห้า กลัดไม่กลัดค่ะ เห็นไหมคะ เยอะๆเราก็สวยดีนะคะ สวยนะคะ อ่ะโชว์ไว้ก่อนค่ะ อ่ะตอนนี้เราจะเร่งปริมาณนะคะ ให้ทำเวลาหน่อยนะคะ เราก็จะห่อเข้ามาค่ะ ไม่ยากนะคะ คุณผู้ชมลองทำดู วันนี้ใบตองสดเราเก็บจากหน้าบ้านเรานี่แหละค่ะ ตัดมาเมื่อสักครู่จะได้แบบใหม่ๆสดๆ โชว์ไว้ก่อนนะคะ โชว์ไว้ข้างๆ การทำไม่กัดก็เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวนิชนันเราทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ อ่าละค่ะ นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะห่อให้หมดนะคะ ตอนนี้เวลาเราจัดใส่จานใส่เสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เวลามีงานก็จัดเสิร์ฟเนี่ย เป็นถาดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาโชว์ไว้นิดนึง โชว์สักนิดนึง ให้รู้ว่าเป็นกล้วยนะคะ กล้วยกวน กล้วยเล็บมือนางกวน <laughs> อร่อยนะคะ ลองทำดูบ้างนะคะ คุณผู้ชม ลองทำดูแล้วจะรู้ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน กวนใหม่ๆนะคะ กะทิสดค่ะ เราทำ เราทำมะพร้าวเองนะคะ กะทิก็หอมค่ะ ทำใหม่ๆ ขูดเสร็จแล้วก็คั้นแล้วก็ทำเลยนะคะ อย่าทิ้งเอาไว้ คุณค่าทางกะทิก็จะอะไรนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะคะ เอาละค่ะ วางไว้นะคะ โชว์ค่ะ โชว์ว่าเป็นกล้วยกวนค่ะ นะ จัดสวยงามนะคะ <laughs> กล้วยกวนเล็บมือนางนะคะ กล้วยเล็บมือนางกวนค่ะ กวนนะคะ กวน เดี๋ยวตาส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เข้าไปดูวิธีการกวนได้นะคะ ว่าเขากวนกันอย่างไรนะคะ ไม่ยากค่ะ ส่วนวิธีการห่อวันนี้ก็ห่อให้ดูแล้วนะคะ โชว์ไว้หน่อยค่ะ แล้วพบกันนะคะ อ่ะ ตั้งโชว์ไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ดูของใบตองแห้งหน่อยนะคะ เห็นไหม ใบตองแห้งก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะ อันนี้เราห่อด้วยใบตองแห้ง แต่วันนี้การนำเสนอเราจะห่อด้วยใบตองสดนะคะ เปลี่ยนกันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นกล้วยนี่ก็จะห่อได้ทั้งใบตองสดและใบตองแห้ง สุดแต่ความปรารถนาของผู้ทำนะคะ <laughs> โชว์ไว้ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วพบกันนะคะ แล้วพบกัน โชว์ไว้ก่อน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เรียงใส่นี้ เดี๋ยวจะถ่ายรูปจะได้สวยๆนะคะ ท่านละสองห่อก็เพียงพอแล้วนะคะ อย่ากินเยอะเพราะว่ามันหวาน <laughs> สวยไหมคะ สวยนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ กล้วยเล็บมือนางกวนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ กล้วยเล็บมือนางกวนนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ